สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้
<laughs> เมื่อนี้พักค่ะพี่น้อง
นางแอนางแอ
พักค่ะบ่ได้เข้าป่าเด้อค่ะ ว่าสาวกรรณิกาหมอนัดค่ะไป ตรวจหลังคลอดเนาะค่ะกะปกติดีค่ะ ปกติดีทุกอย่างเนาะค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป หาพี่สาวเจยเนาะค่ะเพิ่นโทรมาส่วนไปกิน ขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่สาวกรรณิกาคือสิบ่ได้กินดอกขนมจีนคือสิ <laughs> กินอันใดบุนี่ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ
เป็นจะไดน้อ
สวนเพิ่น ตอนนี้เรากำลังเดินทางมา
สวนอาทิ
น้ำเงี้ยวนี่มันสิเป็นอันทางภาคเหนือเด้เนาะที่เขากินกัน
ทางอาทิตย์กันด้านแน่พี่น้องอยู่ในโขกในป่า
เขาสิเฮ็ดคือทางภาคเหนือ <laughs> โอ้ยสิแหละทางเห็น
คือมองหาเห็ดนั่นแหละ กันมาคนเดียวหลงเลยได้นี่โอ้ยมันหลายซอย
<laughs> อสวีว่าท่านเคยมาค่ะ แต่สาวกรรณิกามาเคยมาแล้ว
ครั้งแรกครับ
เคยมาแล้ว
บ่เคยมาสวนสาวเจยป๊อเถื่อ
ตอนนี้เรากำลัง จะเข้าไป
อุ้ยโตหยังนั่น โอ้ โอ้ ภาษาฝรั่งเขาว่า buffalo แม่นบ่โอ้
เออ
ได้ยินว่าเพิ่นเหลียวนาน โอ้สองตัวนี่ตัวหนึ่งแอบๆนะจ้า โอ้
เธออย่าเดินออกมานะ <laughs> เขาวานเขาเหลียวก็สิมาผูกในหนทางสิแหละ
ซอยนี้เห็นบ่
จ้อย จ้อยเออซอยนี้แหละมั้ง
แม่นบ่
แมนแมน
ฮะ
แมนซอยนี้แหละ
นี่นะ
เออ
โอ้นั่นนะกระท่อมนะ
เออ ตรงนั้นแหละ
กระท่อมมุมฟางเหรอ
เออ ตรงนี้แหละ ฉันมาฉันก็ลืมเพื่อนนะ ฮอแล้ว
โอ้โหเห็นหยังนั่น
ฮอแล้วโอ้ย
พูดพูดพูดโอ้นี่หยังนั่น
<laughs> เพิ่นมายื่นขาหับอยู่
ฮะ โอ
อ้าวว่าสิไปล้างรถ
้ แม่นเฮือนสาวเจยบ่อยู่นี่นี่
บ่มีค่ะบ่มีค่ะ
อยู่หมองใดครับ โอ้ อยู่หมองใดอยู่
เอายัง
เลยไปอีกบ่
พูดอยู่สุดซอ้ย
โอ ถ้ากลับรถบ่
แล้วก็เลี้ยวหัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวหัวเลี้ยวซ้าย
ถ้ากลับรถบ่ ถ้ากลับรถติ
แม่นกลับไปนะหวยแล้วก็ลงปอกลอยปอกแรกเลย
โอ้
สวัสดีค่ะ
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 มาแล้ว โอ้ยพอขั้วคือหัวแกงแท้
สายกินมาอีกแล้วนะจ้าสายกินมาอีกแล้ววันตั้มวันนี้เล่นขายของ
แล้ววันนี้
ขายของ
ตั้มใบใหม่
เด้อจ้าเดินน้องแป้ง
สวัสดีค่ะ
เล่นเพื่อนหน่อยนะ
กะลูกวีด นี่สายกินมาอีกแล้วเด้อจ้าซองหนึงอยู่เด้อจ้ามาเออจ้า
สวัสดีครับ แมนบอ
ก็มากินเนาะก็
ใส่
สายตูดสายตูด
มากินก็
เตรียมเครื่องแล้วแม่นบ่นี่
เออ
นี่อยู่ในระหว่างการเตรียมเครื่องค่ะ
เอามาแล้วดารารับเชิญเข้ามาอีกช่องหนึ่งกรรณิกาชาแนล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใส่แล้วหอมแดงดิ
สวัสดีจ้า
มาแบบ
มาแบบที่อาบเลย
หอมแดงดิ
เท่ๆครับ
มาแบบที่
มาแบบเท่ๆ
โอ้ยบอกว่าเฮากูน้อยเถอะเนาะบัดนี้
หอมแดงอยู่ใส่นี่
นุ่งผ้า
ฮะ
นุ่งผ้านั่นนุ่งผ้าดีบ่นั่นมานั่น
พี่แล้วล้างไว้แล้ว
ดีดี
มาทะลุเรา
นี่ข้าวปุ้นพี่น้อง
มาทะลุ
มื้อนี้สิพามากินค่ะบ่ได้พาไปป่าเด้อค่ะมื้อนี้สิพามากิน
มาทะลุเพื่อนเขาเจอได้จานนี้
นี่ของไผได้เขียนซื้อไว้บ่ นี่
เดี๋ยวเขา
ต้องเขียนไว้ได้
ติด GPS ไปอยู่
บ่ซื้อของไผของไผของไผนี่นะ
โอ้ยสิไปล้างรถกับพวกกระตาเด้อเว้ย
เพื่อลวงกันเนาะ
คือคัก
เพื่อลวงกันเนาะ
อุ้ยจะเป่าใส่ลายเลย
เออเพื่อได้ซ่อม
นะคะต่ำแบบจริงจังแห้งพี่น้องหัวสันหัวคอดเมื่อไหร่ก็สิแสบ
สบายแล้วเนาะ
อย่า
อยู่ดอก
เครื่องในสั่นไปเบิดนี่บ่อีกเลย
อันผม เดี๋ยว ใส่กันผมหล่นก่อนผมย่าง ลูกอยากขอบเลยอยากผมหล่น
มวนก็จะสิแหละค่ะพี่น้องวันหยุดตุ้มโฮมเนาะค่ะ
มันหยุด โอ้ย
มันหยุดกับบ่ได้หยุดดอก
บรรยากาศดี <laughs> วันหยุดกับซัมบ่ได้หยุด
มันหยุดแบบไหนมาเมืองคนต่ำเลยนี่
ดีเลย
ซักขยโยกเมื่อล่ะ
วันหยุดคือมาหากิน
ของมานี่เขาไปเฮือนจักหลอบสี่หลอบห้าหลอบล่ะเขาเรียกว่าลงนั่นเขาเรียกว่าลงนี่
ตาท้องก็หายสนเลย
นะ
เออ
ก็คิดซะว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง บรยากาศทงไฮ่ทงนา
ความได้เห็น
อยู่จังซี่แหละ
สวนสาวเจย
มาตุ่มมาโฮม้
โอ ย
หยางามเนาะ
น้ำเพิ่น
นอนรับบ่นอมื้อแรก
สิห้ามฮ้อนมาอีกติ
ยามอ่อนมาอีก
เกี่ยวให้น้ำแน่เด้อหญ้านั่นนะ
ว่า อันมันแสบบ่แม่นหยังไดสิห้ามฮ้อนมาเท่าปีอีก
ตั้งไหนมาหลีอยู่ในภูมิใหม่นั่นไปเฮ็ดอีหยังโอ้ย เบิ่ง
สวัสดีครับ
มูดภูมิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยตาทอง
โอ้ ยพระเอกเขามาจากทางไหนวะ
พระเอกจะได้จังมาทั้งป่า
เออเขาไปล่ำทางไหนมา
ลำทางใดมา ฮะ ได้อีดาบไปลำทางใดมา
เฮ้ย
สวัสดีครับ
จะไปล่ำทางไหนมาจะคอยทาเจ้ามา
แล้ว มาแต่ลำดาบ
จังไหนเขามือนี้เขาให้พักผ่อน
ก็ภาคละว่า
เขามาให้ไปทางไหนใครมาเฮ็ดซอยลูกวีด
สวยเลย
ตามเส้นหัวข้อนมัน
อุ้ยนี่นะ
ตามแหลกดอกนะ
นี่นะขิง
เออเนี่ยมันอันนี้
ตับไปตับมากับแกงหัว
มากข้างในนี่มันเหนียว มาตาท่อง
บ่แม่นมันแหลกคักล่ะติพี่
กินย้อน ลูกวีดเด้อมือนี้
บ่ยังพันเขากันอยู่
เฮ้อ
ย้อน
บ่มันบ่ทันเขา
เลี้ยวเบิ่งท่าทางคนต่ำแม่บ่แม่นมันแหลกคักล่ะบ่
สะบัดอยู่ปับปับปับอยู่
มันหนืดแหม
เออมันเป็นเหนือป่าไง
แซ่บแซ่บเด้อมือนี้แซ่บ
มันเหนียว
มันกันเหนียว
แซ่บ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออมา
พร้อมรับประทานแล้วสาวกรรณิกามาแต่หลังรถ
นี่น้ำเงี้ยว
คนๆสิ
คนทัพพีกำลังเอามา
คน
เอาตรงนี้นะ
เดี๋ยว
กำลังไป
โอ้ย
เข้าได้ โอ้ย
เขาบังไหนเขาบังไหนเขาไม่เบิ้ง
ผู้ใดบอกเขาไม่เบิ้งเขา
เขาบังไหน
เอามาอยู่
ไม่เบิ้ง
เออ
โอ้ย คนบางใหญ่จะเข้า
จะแมน นี่นะใกล้เอามา
นี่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 
เออบอพี่
แซ่บบ่
ใช่ล่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โนแมนพี่อยู่ทางยายเลิศ
อันนั้นอะไรอันนั้นก็อันนึงอันนั้นเอามาจากเฮือนนั่นก็
คือเลยค่ะ
ของไผของเขานั่นเขานั่นก็เลยบ่บอกเขานั่นก็บอกว่าหน้าแดงก็ว่าฉันก็แล้วอ่ะอุ้ยผู้ใดเอาที่สูบไปถิ่มใส่กล้องไผ่
ของเขานั่นเนาะมัน ลง เออลง โน่เลย
อุ้ยอย่าไปหาเห็ดเด้อ
มันแม่
มันหมิ่นมันหมิ่น
เอาเคลียร์ออกเอาเคลียร์ออก
ไป
ย่างแป้ง
กดไปแล้ว
นั่นโอ้ย
เราก็ยื่นบ้างคอยตัดออกเลยเขาแยกเปลี่ยนเลย
เขาหูเฮ็ด
อิ่มยังน่ะ
เป็นยังดอกยิ้มแล้วแต่ที่นั่งเบิ่งกิน นี่มีเฮา
ไปเจอเขาอิ่ม
ขนาดล่างที่สี่แยกได้นี่
เก้า
เอาบ่ทันอันนี้อยู่
ให้ว่าไม่ใช่ของแบบโดน
โอ้ บ่ได้ไป แต่ตัวดื้อ
โดนสุด
คนว่าใจซื้ออันนี้มาให้
เฮาก็
คนว่าที่แยกคนว่ากูใจซื้อ
รถมันเปื้อนแห้งล่าง
คนใจซื้อบักแตงมาให้
ล้างเบิดสู่ส่วงสิ
เออ
ส่วงล่างส่วงบน
ส่วงในเครื่องในพร้อม
นะล้างห้องเครื่องน้ำเฮาก็ล้างห้องเครื่องว่ามื้อนั้น เอาแป้ง
มันรถเท่าหลังเครื่องในเดี๋ยวบอกว่า
กระล่างว่ะตัวบ่ล่างเครื่อง มันสิสะอาดจี
เออเอามันโหลงฝุ่นมันเกาะ
สิล้างแต่ภายนอกนะ
บ่ไม่
ล้างห้องเครื่อง
ห้องเครื่องคือฟ้าหมองฟ้ากระโปรงอันโตผ้าเลียนไหม
บ่โอ้บ่เคยได้ล้าง
อุ้ยบ่แม่นหนูมันเป็นอยู่เนี่ยน้ำนั่นล่ะสิ อย่าจอดไว้ด้นเลยครับเรื่อยๆว่าซั่นหนูเขาไปเล่น
เอาครับ
พอยังเอาอีกวะ
ใส่หลายๆโกบก็นี่แหละ
แบนๆเนาะเว้ย
อ๋อเอา
ใส่หลายๆ
หยังดอกอีหยัง
มีหยัง
ดอก
โอ้นี่แหละ
งิ้วผาเอามาดอกงิ้วผาดอกงิ้ว
บ่เจ็บเจ็บตัว
ดอกงิ้วผาเข้ามาเห็นหยัง
เอามากิน
เพื่อจะได้หิวผา
มาเมื่อเดี๋ยวกินแล้วสิติดใจ
ไปจะได้บักหิวผาไปอ่ะต้นน้ำน้ำน่ะตีเนาะ
ดอกงิ้วน้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ำเออ
อะไรนะพูดใหม่ดิ
อิหยังล่ะ
กำลังเข้าห้องน้ำเพิ่นโต
อีหยังล่ะ
ยังมา
อยู่ใกล้
เขาอยู่
ดอนออกมาจะได้อยู่บนไปอ่านอยู่
ไอ้ตาทอง
ไอ้
ยิ้มแล้ว
เขากิน
ยิ้มเลยจะไปหน้าเลย
เขากินหมดล่ะ
นี่
กินตัวนี้หน่อยเถอะ
พาค่ะอย่าได้
แปดโหลด
โอ้ย
แปดแปด
วันนี้นะ
นี่นะตอนรับเขานี่นะตอนรับ
บ่มีดอก
กูว่ามีซึมว่ะอันนี้ตอนนี้
โอ้ยเนาะโอ้ยแขกไปไทยมาไป
โจกไปมึงโจกไปมึงกันบ่ซึมแน่นี่ พูด อยู่บนกันอย่างงี้นะ
ถือมาจะไปหาโลเดี๋ยวจะไปเอาถุงมาใส่
โอ้ยดังป้านนี่เนาะเว้ย
สิไปแห้งหูดาดว่าสู
ทงมันก็ไม่ได้เอาไปให้อีหลี
ตักเมียเนาะ
ไปทางมัน
ให้ตาโดยนะ
นี่เด้นี่
อีกเด้อมาให้ตาโดยนะ
ใส่ขับปุ่นไว้แล้วเลย
อีหยัง
เอาถุงมาถุงมาสามถุงสามสี่ถุงมาให้ตาโดย
อุ้ยก็กินเส้นหมี่
ก็มีเนาะ
ได้คือขับปุ่นดิ
กินกับปุ่นเนาะกินว่ากับปุ่นกับลูกอ่อนเอ้ากินเอ้า
แต่ย้อนว่าลูกอ่อนเนี่ย
นั่นแหละจัง
มันบ่คือกับปุ่นเนาะมาว่า
มันบ่คือกระปุ่นดอกหากก็กินไว้ใส่
แต่สิคือติเนาะ
แม่ลูกอ่อนมันยากเนาะอู้กินหยังก็ยากดีว่ะ
ว่ายาย โอ้ลำบากคือสิตาย
อืมตอนนั้นบ่ได้กินนมน้ำมันเป็นหยัง
อืม
ก็กินนมน้ำดิ
อืม
อดเอาอิหยังก็อดเอา
3 เดือนผู้ใดเดือนนี้เพื่อสิปานนม
เขากินอีหยังแซ่บๆก็เลยเด้ออืม
แม่งโอ้ยยังเนี่ยเป็นไข่แม่โอ้ยแม่ยังเนี่ยทรมาน
เขากินสมกินหยัง
วันใหญ่ขึ้นจนบ่ยากแล้ว
ไงเอ้ยบ่อยากเว้า
เตี้ย
แต่หน่อยๆก็ล่ำจดดิ
โอ้ ก็ลำจด
อืม
ย่อมจดอยากจะมึงเก็บทองนำ
อืมประคบประหงมจังเลย
เออ โอ้ยใส่สมหงตัวดีไหม มัน
บัดนี้อาวิทย์หน่อยที่ละบัดนี้บ่เบิ่งอาวิทย์หน่อยเด้อกินบ่ยานน้องเสีย
กลางคืนมันนอน
อืม เป็นทุกอย่าง
ใส่ไม้หนึ่งเอากินเหมือนเราเมื่อวาน
อืม
ไอ้อะ ทางแรงมาอีกมาสดต้มเนื้อแล้วเขาอีกโอ้
ยอดมันนะคือหน่วยมันหน่วยมันล่ะเนาะ
ยตัว
กินแสบเนาะมันเหมือน แสดงว่ามันแบบ
มันเจ็บตลอดอืม
ต้มปาก ต้มปากมันหวานไปเบิดไหม
อืม
ก็ไปบ้างเสียงมันหยำเด้อคือหมู
ไหน
อุ้ยเฮากินบักอย่าง
ลูกชายนะ
หลายมัน
เกิดเหมาะ นี่เดี๋ยวจะกินหน่อย
อุ้ยมันบ่ทันได้ใหญ่ไปใหญ่มาอยู่ตัวแสนนะ
น้ำยาบางอย่างหลาย
ได้ละ
อืม
เหมาะ
งอกันนี่
ก็เต็ม
แก้มึงจีล่ะ
ขนน้ำไหม ขนน้ำ
แซ่บบ่บาชีวิต
แซ่บบ่ปาก
สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บซ้ำนี่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง
หิวแห้งไปล้างรถมันขึ้นหอดครับปุ่นจด
เอ้ย
อย่างนี้หนอเสียง
แสบแสบ
อย่างนี้หนอเสียงน้ำเด้อ
แต่เห็นแต่หน้าก็เอามื้อนี้บ่ได้หาเห็ดดอกค่ะปลาก็บ่ได้เข้า
อ่า แมนเป็นเห็ดมันห่าง
เห็ดมันห่างบ่แม่นหยังดอก
เห็นแต่หมอก็ถวยอยู่นี่ละ
มันเหมิดหมองไป
อืม แมน
ไปก็จะสิไปเอาหยังเนาะมัน
กินแล้วก็อื้อห้องน้ำ
อืม
ไปล้อไปลองกับมันก็บ่เป็นตาไปค่ะซุมื้อนี้นะมันแพงพี่น้อง
แมน แมน
จักสิว่าจังได
ขึ้นอีกบาทหนึ่ง
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
มาแสบๆน้ำกัน
มามา
แซ่บๆน้ำกัน โอ้ย